ละครสั้นเรื่องพี่ไม่รักน้อง หลังจากที่เธอได้ไปส่งแม่ของเธอแล้ว เธอก็กลับไป อุ๊ย เจ้าน้องตัวแสบ มันนี่หนึ่งสิแม่เก็บไปแล้ว มันนี่มา แบบเนี้ย อุ๊ยตายแล้วฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วอะ แม่ไปใช่ไหมก็จะทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับแก ที่แม่ไม่ซื้อโทรศัพท์ให้ฉันก็เป็นเพราะแกคนเดียว ยายแอนนา นี่แน่ฮ่าฮ่าแม่พี่ จำหนูพี่พี่จำหนูแง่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  น่ารำคาญ อ้อยหนวกหูเฮ้ย แบบเนี้ยก็ไปป้อนนมเป๊ปซี่สิแม่ฉันบอกว่ามีนมเอาไว้อยู่ในห้องครัว แล้วบอกว่าฉันอายุพอที่จะกินเป๊ปซี่แล้วทิ้งเป๊ปซี่ไว้ให้ขวดหนึ่งแบบนี้ก็เสร็จโจรดิ ฮึ ขามีไม่เดินมาเดี๋ยวฉันอะจะวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นเดี๋ยวต่อไปนี่ฉันไปแย่งของเล่นเลยคอยดู นี่ไงน้ำเป๊ปซี่ตรงนี้ ไว้นี่ไงนมน้องนี่ไงนมน้องนี่เอานมน้อง นมน้องมาเอานมน้องเท ลงไปในอ่างเททิ้งเลยก็เอาขวดน้ำเป๊ปซี่ใส่นมน้อง <laughs> รับรองอร่อยแน่ อุ้ยเอาไปให้น้องดีกว่า กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วไม่ยังไงไม่ยัง คือพี่จำชื่อของเจ้าตัวน้องสาวไม่ได้ยังไงคะตั้งชื่อใหม่ว่า อ๋อจำได้แล้ว เอามาให้ดูใจแอนนาลูกกินมากินดิลูกกินมากินดิ มันจ้ามันจ้ามันจ้า มันจ้า เนี่ย
พี่บอกนอนหน้าหนูไว้
มันจ้ามันจ้า มันจ้ามันจ้ามันจ้า มันจ้า หนูมันจ้ามันจ้าหนูไม่จ้าหนูไม่ชอบของจ้าหนูมันจ้า มันจ้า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  ตลกจริงๆเลย
กูขนลุกว่ะ
มันจ้ามันจ้า มันจ้า อุ้ยซ่าเหรอจ้าขอโทษที่นะพี่มือบอลไปหน่อย <laughs> นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้น อุ๊ย ลองหัดลงตะกายเดี๋ยวข้างบ้านเขาจะมาว่าฉันแล้วก็จะไปโทรฟ้องแม่ เอาหดนมจะปากเขาดีกว่า
หัวใจมันบอกมากแต่หัวใจมันบอก
เอาไป ร้องนักร้องหนาจำหนับไปร้อง
แต่ยังต้องแต่
รีบไปไม่มีเพื่อนข้างบ้านแบบเนี้ยแกล้งน้องชิวๆเลย
ควายแต่ไม่ควาย ควายแต่ไม่ควาย
ลาลา
ควายแต่ไม่ควาย
อ้าว
ยังดี
ไม่น่ารักนะคะ
สวัสดีครับแต่บ้านนี้
นี่เนี่ย จึ๊บอุ๊ยนี่มัน
มีแต่ควายแต่มีมือแต่เอาไว้ให้ แต่เอาไปมี
นี่เนี่ย
ใส่เสื้อผ้านอน
นี่เนี่ย มีคนเป็นลมหนึ่งอัตรารีบขึ้นน้ำก่อนดีกว่าก่อนที่แม่จะกลับมา
มีเอฟเฟกต์นี้โอเคปะถ่ายมาดู อ่ะงั้น โอเคปะ
โอ้ย
เก็ตเนาะแต่ทำไม ไม่อยาก
ที่บริษัทงานยุ่งมากยังไงโทรไปหาลูกก่อนดีกว่า
ทำไมกูดูหนังวะ
เฮ้ยงานด่วนอีกแล้วเหรอโอ้ยงานแบบเนี้ยมันทำยากยังไงเดี๋ยวทำไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปโทรหาลูกตอน1
ใช่ใช่
ทุ่มก็แล้วกันวันนี้อาจจะไม่ได้กลับบ้าน
รู้จักเราเหรอ
หรือจะอาจจะได้กลับตอนสักประมาณตี 1ละมั้ง
เนี่ย
โอ้ยก็ฉันน่ะมีงานมากมาย ฉันถึงได้รวยขนาดนี้ไง เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์ขณะฉันชอบเพลงนี้มากเลย
เกมนี้อ่ะ
แต่ยังไม่มีโทรศัพท์เลยเออใช่แม่เราเนี่ย ซื้อโทรศัพท์ให้น้อง
ไปไหนอ่ะ
แต่ไม่ซื้อให้เราที่โตกว่าฮึ แบบเนี้ยเอาโทรศัพท์น้องมาเป็นของตัวเองดีกว่า ขอโทษที่นะอยากดูการ์ตูนใช่ไหมไป
เพียงต้นขอยืมชาร์จ ตะวันอีมีเดี๋ยวต้นจะไปอาบน้ำเปิดพี่บาปามี่ด้วยนี่
จะอ้วกน้องคนนี้นี่ ตามฉันมาได้ไง หนู
พี่อิง
อยากดูการ์ตู
พี่อิงตะวัน
น อยากดูการ์ตูนเนี่ย
ไปแม่ทำความสะอาดบ้านแป๊บ
ไม่ฉันจะดูโทรศัพท์ของฉัน
พรุ่งนี้เดี๋ยวทำให้นะ
อยากดูการ์ตูนอยากการ์ตูนของหนูนี่มันจะเจ็บหนู นี่มันการ์ตูนของหนู นี่มันการ์ตูนหนูฮะ ไม่ใช่การ์ตูนของพี่
คืออะไร
นี่มันการ์ตูนของหนู มามี นี่มันการ์ตูนของหนูเอากินมา นี่อย่างนี้เนี่ยอ๋อยพี่เจ็บนะรู้ไหมฮะ ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วในเมื่อจะพูดไม่ฟังกันแบบนี้แล้วก็ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
คืออะไร Sorry
สำหรับละครเรื่องนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอตัว บายบาย